ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆนะนะ ลูกค้าทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตผลงานให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับวันตอนเช้า นะครับ นี่ก็กำลังทำ ทำรางให้อยู่นะครับ ตอนนี้ กำลังกบนะครับกบกำลังกบกบใสอยู่ นะครับ ตัวรางก็ยังไม่พอนะครับยังไม่พอ เดี๋ยววันนี้ก็เข้าไปเอาไม้อีกนะครับอยู่ พอดีที่แรกซื้อมามันว่าจะครบแล้วนะครับแต่ว่ามัน ไม้มันแบบไม้มันมันเสียไม้มันเสียเยอะนะครับ ก็เลยขาดอยู่ไม้ประดู่ขาดอยู่แปด แต่ไม้มะไม้มะค่าเนี่ยพอแล้ว ครับเดี๋ยวผมพามาชม ก็คือผมผ่าไว้แต่มันมันแตกนะไม่ดู นะครับ มันเสียเยอะ โอ้ นะครับเนี่ยผมผ่าไว้ผ่าไว้เยอะอยู่แต่มันเสีย แล้วก็มันเป็นรอยตะปูแบบเนี้ย มันทะลุเยอะเกินเนาะ ครับตะปู <laughs> นะ รอยตะปูมันก็ตะปูรูมันใหญ่ด้วยตัวนี้มันก็ มันเป็นไม้เก่า นะครับตะปู รูตะปูเยอะผมก็ไม่เอาเนาะแบบนี้ โอ้ย นะครับต้องหามันดีๆหน่อย นะครับ นะครับผมก็จะคัดเอาประมาณนี้ครับ มันก็จะมีบ้างแบบนี้ครับเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีอยู่เล็กๆน้อยๆแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าน่าเกลียด เนาะ เยอะเกินแบบนี้เนาะ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ยังกบกบมืออยู่นะครับ เดี๋ยวครับกบมืออยู่ยังไม่ได้รีดนะครับตัวนี้ วันนี้แหละครับ วันนี้นะแล้วก็รีด นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ลูกค้านะครับ ว่าของใครท่านไหนมั่งนะครับ เพราะว่ายังไม่ถ่ายส่ง ยังไม่ได้ถ่ายส่งรูปให้ลูกค้า เพราะว่ายัง ยังไม่มีเวลาได้ถ่ายเลยครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ส่งให้ลูกค้าเนาะ ของลูกค้าท่านไหน ท่านไหนเป็นท่านไหนบ้างของใครท้ายไหนของใครท้ายไหนนะ เดี๋ยวผมส่งรูปให้นะครับ ท้ายก็คือเตรียมพร้อมเสร็จแล้วนะครับทำเสร็จหมดแล้วเหลือแต่ราง นะครับ ของท่านไหน ของท่านไหนท้ายไหนก็ นะครับ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวผม นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ยกยิงไม้กระพี้เขาควาย นี่ก็นี่ครับ ไม้มะเกลือของพี่ ตัวนี้ใส่รางอลูนี่ไม้มะเกลือ นะครับ เด็ดๆเลย ไม้มะเกลือ นะครับ ตามนี้เลยก็ นะครับ เก็บรายละเอียด ให้แล้ว ตรงท้าย นี่ไม้พยุงนะครับนี่ แจ่มครับ แล้วก็ผมได้มานะครับ สองแผ่นได้มาอีกสองแผ่นสวยๆเลยนะครับเพิ่งได้มานะครับแต่ยังไม่ได้เอามาอยู่บ้าน เดี๋ยววันนี้ก็ รีดรางให้ นะครับรีดราง รอบบ่ายนะครับรอบบ่ายรอบเย็นก็ไปเอาไม้มาเพิ่มครับยังไม่พอ ยังไม่พอตัวรางประดู่นี่ครับไม่พอไม้ประดู่มันเสียเยอะครับซื้อมาจากจริงมันพออยู่แต่ว่ามัน อย่างที่ผมให้ดูครับมัน มีรูแล้วก็เป็นรอย เยอะก็เลยไม่ได้เอา ตัวประดู่ นี่เป็นไม้สักนะครับเนี่ยเหลืองๆเนี่ย นี่เป็นไม้ลูกค้า ส่งมาให้ทำเป็นรางไม้สัก จะได้เบาๆเขาว่าอย่างเงี้ย นะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ๆนะๆได้ชมกันนะครับ นะครับ นะครับ ชุดเดือนนี้จะช้าหน่อยดูนะครับ มันหลายนะครับ มันเยอะอยู่นะครับ มันเยอะอยู่ครับ ประมาณยี่สิบกว่า แล้วก็ ที่ผ่านมาก็เป็นท้ายเปล่าผมก็ส่งไปแล้วตัวนั้น เดือนนี้เยอะหน่อยเพราะว่าจะได้ส่งทีเดียวให้มันคุ้มค่านะครับ เพราะว่าคุ้มค่ากับลูกค้าที่ที่ลูกค้ารอเนาะ <laughs> นะครับ มันจะได้ทันทันกันเลยเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่รอนะครับ ใจรออย่างใจเย็นเนาะ อุปกรณ์ก็เตรียมมาครบแล้วครับ ปีกไก่นะครับ ปีกไก่อะไรเตรียมครบหมดเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวถ้าได้ทำรางเสร็จได้เซาะร่องก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่หรอกครับนะครับ ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ตัวนี้ นะครับ ถ้าลูกค้าสั่งทำตอนนี้เนาะลูกค้าจะได้ประมาณนู้นนะสิ้นเดือนมกรานะถ้าตอนนี้สั่งตอนนี้ ประมาณเดือนสิ้นเดือนมกราอีกนะครับอีกชุดหนึ่ง เนาะ แต่ว่าชุดที่ผมจะทำส่งก่อนช่วงปีใหม่ก็น่าจะทำไม่เยอะชุดก่อนปีใหม่น่าจะทำประมาณสัก สามสี่กระบอกเนี่ยน่าจะทันอยู่เพราะว่ากว่าจะได้ส่งชุดนี้นะครับแล้วก็ทำให้ลูกค้าก่อน สามสี่กระบอกส่งให้ก่อน ปีใหม่ นะที่เหลือก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นช่วง หลังเทศกาลปีใหม่อีกทีนึง นะครับ ก็จะลุยงานต่ออีกทีนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับผู้รับชมใหม่นะครับก็ ผมฝากติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจเนาะการทำคลิปต่อๆไปครับผม คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ